ครับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายจรัสคุ้มไข่น้ำสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดชลบุรีเขต6พรรคก้าวไกล ขออนุญาตอภิปรายประเด็นปัญหา สถานการณ์ โรคระบาดโควิด -19 ท่านประธานที่เคารพ หลังจากที่มีการประกาศล็อกดาวน์ ปิดแคมป์คนงานก่อสร้าง รัฐบาลได้ระบุมาตรการการเยียวยาแรงงานในระบบประกันสังคมมาตรา 33 จำนวน 6.9 แสนคน โดยจะชดเชยการสูญเสียรายได้ 50% และเพิ่มวงเงินพิเศษอีก 2,000 บาท ในขณะที่นายจ้างได้รับ การเยียวยา 3,000 บาทต่อคน แต่ไม่เกิน 200 คน ส่วนแรงงานนอกระบบไม่สามารถประเมินได้ว่า มีจำนวนเท่าไหร่ จึง ไม่สามารถได้รับเงิน ชดเชยสูญเสียรายได้ 50% แต่จะได้รับวงเงินพิเศษ 2,000 บาท คือ เงินกู้ ที่มาจากส่วนการเยียวยา 4,000 ล้านบาท แล้วก็เงินจากประกันสังคม 3,500 ล้านบาท ตั้งแต่ปี 2563 ไตรมาสที่ 2 จากการแพร่ระบาดโรคโควิด -19 ได้ส่งผลกระทบต่อตลาดแรงงานเป็นอย่างมาก ทำให้ตำแหน่งงาน 700,000 กว่าตำแหน่ง หายไปจากตลาดแรงงาน รวมถึงชั่วโมงการทำงานก็ลดลง ส่งผลกระทบต่อค่าจ้างแรงงานในระบบโดยตรง และจากการแพร่ระบาดตั้งแต่ปี 2563 จนถึงปี 2564 แรงงานที่ต้องออกจาก ระบบประกันสังคมมาตรา 33 มีจำนวนมากกว่า 1 ล้านคน ทำให้แรงงานภาคอุตสาหกรรมหายไปเป็นจำนวนมาก ขณะที่แรงงานนอกระบบมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นกว่า แรงงาน ทั้งหมดในประเทศ รัฐบาลมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีกลไก ในการคุ้มครองทางสังคม ซึ่งที่ผ่านมา มีแต่การเยียวยาที่ตกหล่น ต้องชิงโชค คัดกรองซ้ำแล้วซ้ำอีกว่าเป็นคนจนจริงหรือไม่ ในประเทศไทยมีแรงงานนอกระบบมากกว่า 50% มากกว่าแรงงานทั้งหมดของประเทศ สะท้อนให้เห็นว่าแรงงาน ทั้งหมดของประเทศ ไม่ได้รับการคุ้มครองทางสังคมเลย และอีกส่วนหนึ่งที่รัฐบาลไม่ควรจะมองข้ามคือแรงงานข้ามชาติ ในฐานะคนเท่าเทียมกัน และเป็นผู้ร่วมขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ภายในประเทศไม่แพ้คนไทย แต่เมื่อสถานการณ์การแพร่ระบาดตั้งแต่ รอบแรกรอบที่สอง ที่เกี่ยวข้องกับแรงงาน ต่างชาติโดยตรง เช่นการแพร่ระบาดที่ตลาดกุ้งในสมุทรสาคร และรอบที่3คือคลัสเตอร์ แคมป์คนงานก่อสร้างทั้งหมด รัฐบาลได้สั่งปิดแคมป์คนงานก่อสร้าง โดยให้ เจ้าหน้าที่ทหารคอยเฝ้าระวัง การเข้าออกในแคมป์คนงานก่อสร้างทั่วกรุงเทพและปริมณฑล รัฐบาลกำลังละเมิดสิทธิมนุษยชนของแรงงานข้ามชาติ โดยการกักขัง รวมโรค ไม่มีมาตรการเยียวยา ไม่มีการตรวจโรค ไม่มีการรักษาและไม่มีการฉีดวัคซีน ท่านประธานที่เคารพ แรงงานข้ามชาติได้ร่วมสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจ มากกว่า 4 แสนล้านบาทต่อปี แต่เมื่อเจอสถานการณ์โรคระบาดโควิดพวกเขากลับไม่ได้รับการ ดูแลแต่อย่างใด กับผมขออนุญาต เสนอวิธีการเยียวยา3ข้อครับท่านประธาน ข้อที่1รัฐบาลจะต้องจ่าย เงินชดเชยการสูญเสียรายได้ให้แก่แรงงานข้ามชาติ ทั้งที่ถูกกฎหมายและไม่ถูกกฎหมาย และ